สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง เดือนกันยายนสองห้าหกวันนี้เรามาติด รถ PCX นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ไมล์รถอยู่ที่ นี่ครับ อ่ารถใหม่เลยนะตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลม แทงรูกุญแจ แทงรูกุญแจปุ๊บ บิดรูกุญแจพังเขาเลยสตาร์ทรถไปเลย อ่า ดังนั้นพวกผู้ผลิตและเขาได้ทำที่ปิดรูกุญแจไว้ เดี๋ยวผมจะมากดสอนวิธีกดล็อกปิดเสียงให้ดูนะครับ กดล็อกค้างไว้นะครับ สี่วิแล้วมันจะมีไฟเลี้ยวออกครับ ปุ๊บไฟเลี้ยวออกปุ๊บออกมาปุ๊บ ใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยฝนตกอะไรฟ้าร้องจะไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บบิด มันจะกระพริบก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบ แล้วไฟหัวฉีดขึ้นปุ๊บไฟหัวฉีดดับ รถร้อง สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด รถร้องเลย บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถ มีโจรใช้กุญแจผี แทงรูกุญแจรถเรา แทงกุญแจรถเราไปปุ๊บเขาสตาร์ทรถไป อ่า เราเห็นพอดี เฮ้ย มันขโมยรถเรา รีโมทที่เรากดปุ่มล็อกนะครับ ปุ๊บ รถจะดับเลย บิดกลับก็ไม่หยุด จะหยุดตรง หยุดต่อเมื่อปลดล็อกนะ ติดไปอีกคันเนาะ PCX นะครับ รถใหม่เนาะ อันก็วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนเก้า ปีห้าหกเนาะ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถเนาะ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เนาะ ขายทั่วประเทศเนาะ อ่า ก็ส่งทั่วประเทศนะ ร้านกันขโมยรถนะครับ Facebook ครับคุณครับ